ให้ดู
อืม
เดี๋ยวคิดให้ดูตอนไลฟ์เลย ในวันที่ฝนพรำ
อืม
<laughs> ว่า
เดี๋ยวก่อนพี่หนุ่มไลฟ์ไปก่อน
โอเค
เราจะต้องคุยกันอีกนาน
โอเค สวัสดีคนดูที่เพิ่งเข้ามาด้วยครับ เดี๋ยววันนี้เรา มาไลฟ์เรื่อง ชุด อัศวินคู่ เดี๋ยวฝากพี่ช่วยถือหน่อย
ครับ
โอเค ก็ อันนี้จะเป็น ชุดอัศวินคู่สู้ศึกหนักก็คือมันเคย ออกมาแล้วเมื่อตอนเดือนมีนาครับ ได้ยินเสียงไหมผมขออนุญาตถอดแมสนะผมอยู่คนเดียว
เลย
อันนี้จะเป็นชุดที่เพิ่งออกมาเมื่อตอนมีนาแล้วก็ ของไม่พอขายกันเลยทีเดียวตอนนี้มันกลับมารอบสองละเดี๋ยวผม จะมาแกะดู ชุดนี้ว่ามันมี อะไรบ้างยังไงบ้างก็คือแพ็กเกจจิ้งครับมันมาเป็นแบบ มีกล่องมาเป็นรูปกล่องคู่แบบนี้เลยก็จะเป็นตัว มีรูปตัวสว่าน FPD นะครับเป็น M18 แล้วก็เป็นตัว Fid เป็นไขควงกระแทกรุ่น M18 ก็จะมี มาสองตัวในกล่อง <coughs> ก็เป็นแบบนี้แล้วก็กล่องของแถมจะเป็น กล่องแยกมาแบบนี้เลยก็จะมีกล่องแยกมา ทีนี้เดี๋ยวเราดูแกะดูข้างในพร้อมกันครับว่า ข้างในเป็นยังไงบ้าง แกะดู อ้อ เดี๋ยว นะครับอันนี้ของใหม่ นี่ก็บรรยากาศดีในวันที่ฝนพรำ <laughs> เราก็จะไลฟ์กันแบบอย่างนี้แหละครับตามสภาพ อันเนี้ยมันดีตรงที่ว่าสิ่งที่ให้มาครับมันไม่ใช่กล่อง X แต่เป็น มาในแพ็กเกจกล่องแพ็คเอาท์เลยเสียงผมได้ยินฟังชัดนะ เพราะว่าผมไม่ได้เสียบไมค์ อันนี้จะเป็นมาเป็นกล่องแพ็คเอาท์เลยตัวเนี้ยคือกล่องตัวเนี้ยราคา 2,888 บาท มีกล่องนี้เลยทีนี้ถ้าใครจัดชุดแพ็คเอาท์ก็แล้วมีตัวนี้บวกอยู่ด้วยก็ สบายไปละไม่ต้องมาเสียตรงนี้อีกพัน ครึ่งราคา 1,400 นี่ก็มีมาตัวนี้มาให้เลย ดูข้างในกันครับ
ตัวนี้ใช้งานกับมอไซค์ได้ไหมครับ
ได้ครับตัวนี้สามารถใช้ถอดล้อรถยนต์ได้เลย
เห็น นะฮะ เห็นคุณกิติศักดิ์ถามมา
เดี๋ยวผมให้ดูก็คืออธิบายคร่าวๆแบบนี้ครับตัวไขควงกระแทกอะครับ
กิติศักดิ์
เบอร์3เนี่ยมันสามารถไขได้สูงสุด2 <coughs> ก็คือ <coughs> ถ้าเป็นล้อรถยนต์รถธรรมดาทั่วไป 90 นิวตัน แต่ถ้าเป็นพวก SUV อะครับก็คือ 120 นิวตัน แต่ตัวเนี้ย สามารถขันได้สูงสุด 226 นิวตัน เพราะฉะนั้นหายห่วง ห่วงอย่างเดียวว่าห่วงน็อตจะขาดไหมแค่นั้นเอง
อืม
อันนี้คือเรื่องกำลังเหลือล้นเลย แล้วก็ตัวตรงข้อต่อเนี่ยครับ อาจจะต้องใช้เป็นแบบแข็งแรงหน่อย เพราะถ้าใช้เป็นแกน 1/4 มันขาด ถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆอ่ะ จะเห็นว่าผมลองไขล้อแล้ว มันไขไหวแต่แกนขาด นี้ <coughs> เดี๋ยวดูของข้างในกันเลยดีกว่า อันนี้มากล่องแพ็คเอาท์ปุ๊บเปิดมาข้างใน โอเค เหมือนเดิม แต่คุ้มเหมือนเดิม ก็คือข้างในจะมีเป็น ตัวสว่าน ใส่มาให้พร้อมกับแบตเตอรี่ เอาเป็นแนวตั้งโทษนะพี่
ครับ
ตัวสว่านจะใส่มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 5 แอมป์ผมถือ 5 แอมป์นะครับ อันนี้มีแบตมาให้เลยไหมเนี่ย ชึบตัวนี้เป็นสว่าน FPD ก็คือเป็นไม่ใช่ gen เก่านะครับ เป็น gen 2 ก็คือตรงพวก งานพวกนี้จะเนียนกว่า gen 1 แต่ก็คือเป็น gen 2 มานานแล้วนะ ผมแค่อธิบายว่า
ต่างกับเจนหนึ่งไง
ต่าง gen 1 ไง มีแบตมาแค่1ขีด อันนี้จะต้องไปกระตุ้นแบตก่อนนะครับ ก่อนใช้งาน แล้วก็เป็นรุ่นที่มี ตัวสว่านตัวนี้จะมี2เกียร์ แล้วก็สามารถปรับ torque ได้ ลองกดเครื่องคิดเลขไปพร้อมกันเล่นๆนะครับ ตัวนี้6,318 บาท ประมาณนี้ หรือ 6,388 บาท ผมจำเศษไม่ได้นะ ตัวนี้นะ เฉพาะสว่านนะ แล้วก็ตัวนี้แบตเตอรี่ผมคิดราคาฟรีดอมแล้วกัน 1,790 ตัวนี้ 5 แอมป์ 1,790 ต่อไปก็คือจะมีตัวนี้มาให้ด้วยนี่ ตัวFid หรือตัวที่เอาไว้ไขพวกสกรูไขล้อไขหลังคาอะไรทั้งหลายเนี่ยครับ ก็คือใช้ตัวนี้ จะเป็น M18 ตัวนี้ 5,888 บาท เฉพาะตัวเปล่านะครับ 5,888 บาท แล้วก็แบตเตอรี่ 5 แอมป์อีก 1 ก้อนก็อีก 1,790 อันนี้แถม แล้วกล่องก็จะไม่ใช่โฟมตัดจะเป็นโฟมลักษณะ foaming แล้วก็ขึ้นรูปมาสำหรับของเขาเลย นี่ก็จะมีที่เก็บตรงตัวจับสว่านนะครับ ตัวจับสว่านกระแทก ตัวนี้จะเป็นได้ทั้งสว่านกระแทกทั้งธรรมดานะ สามารถปรับโหมดได้ ก็คือเจาะปูนแล้วก็กระแทกเจาะเหล็กแล้วก็ไม่กระแทก อันนี้ปรับโหมดได้ อันนี้เป็นไขควงกระแทก ก็จะมี โหมด เบอร์1เบอร์2เบอร์3แล้วก็มีโหมดสว่าน ก็เหมือนที่ผมเพิ่งไปไลฟ์เมื่อเช้าครับ พี่คนที่เป็นช่างหลังคาช่างประตูอ่ะ แกก็ซื้อชุดนี้ไป แต่แกซื้อไปตั้งแต่ต้นปีแล้วนะ ส่วนที่ชาร์จ ตอนแรกผมเข้าใจ <laughs> ว่าเขาคงจะแถมเป็นที่ชาร์จแบบธรรมดามา อันนี้เขาแถมเป็น Rapid Charge มาให้ ต่างจากที่ชาร์จเดิมยังไงก็คือตัวเนี้ย อย่างสมมติ ที่ชาร์จปกติเราชาร์จกันที่ชั่วโมงครึ่งแล้วกันเต็มแบตเตอรี่ 8 แอมป์ อันนี้ก็จะเหลือประมาณชั่วโมงหนึ่งเต็ม ก็คือจะเร็วกว่าของธรรมดาประมาณครึ่งชั่วโมง นี่แถมตัวนี้มาด้วย แล้วก็เหมาะกับพวกชาร์จ 8 แอมป์ 12 แอมป์อะไรพวกนี้ครับ ตัวนี้จะชาร์จเร็วกว่า ที่ชาร์จธรรมดาเกือบเท่าตัว นี่ ก็ตัวนี้ราคา 1,988 บาท นี่ ก็ตัวนี้ก็เกือบ 2,000 อ่ะ กล่องนี้ ก็เป็นกล่องของแพ็คเอาท์เลย ไม่ใช่เป็นกล่องธรรมดาแบบสีดำหรือสี ตัว OC ตัว foaming อ่ะ ตัวนี้ 2,888 บาท เฉพาะกล่องตัวนี้แล้วก็มีโฟมมาให้ด้านบนคือเป็นงานมาจากโรงงานเลยครับ นี่ ทั้งหมดนี้ ยังไม่หมด <laughs> ทั้งหมดนี้ยังไม่หมด มีตัวนี้มาด้วย อันนี้แถมก็คือเวลาที่ซื้อครับ จะมีชุดนี้ให้ไปแล้ว แล้วก็แถมกล่องนี้ เดี๋ยวเรา แกะกล่องนี้ดูว่ามันมีอะไรแถมพี่เปิดทิ้งไว้เลยก็ได้
ได้
เปิดทิ้งไว้เลย
เอามีด
อันนี้เดี๋ยวพี่ถือให้ผมดีกว่า
ได้
โอเค อันนี้มีขายครับ <laughs> อันนี้จะเป็นคัตเตอร์ ต้องใช้ของมิวเท่านั้นถึงจะกรีดออก ขายของ <laughs> ตัวนี้400กว่าบาทนะครับ ที่อื่นขายเท่าไหร่ไม่รู้ที่นี่425 บาท
ผมคลิป
ปึ๊บ มา มีอะไรแถมอีก แถมเยอะจัง ของแถมชิ้นแรกก็ว้าวแล้วก็คือ ตัวนี้ครับ เมื่อกี้พี่ได้แบตไปแล้ว
สองก้อน
5 แอมป์2ก้อน แล้วกลัวว่าเฮ้ย จะทำงานใช้2เครื่องมือพร้อมกันอ่ะ กลัวแบตหมด แบตสำรองที่ให้มาครับ <laughs> ให้มา 8 แอมป์อ่ะ <laughs> 8 แอมป์ราคาปกติ 4,990 ราคาโปรโมชั่น คือผมอธิบายแบบนี้ ถ้าเป็นโปรฟรีดอมอ่ะ ซื้อ1เครื่องมือ แลกซื้อ1แบต แต่ตัวเนี้ยมันไม่ได้มีเครื่องมือมาให้ มันก็เปรียบเสมือนว่าถ้าปกติคุณต้องซื้อแบบเนี้ยครับ ก้อนเนี้ยต้องแยกซื้อประมาณ 4,000 บาท ก้อนนี้ต้องแยกซื้อ 4,000 บาท เพราะไม่ได้ซื้อเครื่องมืออะไรมารองรับกับแบตตัวนี้ถูกไหม ก็แถมเป็นแบตเตอรี่ 8 แอมป์เลยก้อนละ 4,000 ตัวนี้ แต่ถ้าราคาแรกซื้อ 8 แอมป์มัน 2,790 นะ อันนี้ก็แถมแบตไปด้วย 8 แอมป์อีก 1 ก้อน หมดหรือยัง ยัง
ยังไม่หมด
<laughs> ยังไม่หมด
ยังซาร่ายังมีอีก
เป็นเหมือนซาร่าเลยนะ แถมอะไรมาอีก <coughs> ก็จะมีแถม พี่ไก่ช่วยผมแกะหน่อย
ครับ
ก็จะมีแถม ไขควงแบบ2หัวแบบ PS2 อะครับ ก็จะเป็นดอกสำหรับใช้ทั่วไป ชุดนี้10ดอก2หัวเนี่ยมัน500กว่าบาท อันนี้ก็แถม
สายลืม
สามารถคือเอากล่องนี้ไปใช้ได้เลย นี่ ตัวนี้แถม แล้วก็มีแถมอีก <laughs> แถมถุงมือไซส์ L ตัวนี้ก็จะ เอเชียมือคนทั่วไป ก็คือลองวิธีวัดก็คือวัดที่ฝ่ามือครับ 9 นิ้ว วัดฝ่ามือ 9 นิ้วไซส์ L อันนี้ก็แถม อันนี้ผมให้สิทธิ์ลูกค้าด้วย ถ้ามือเล็กอยากจะแลกเป็นไซส์ M ผมให้แลกนะ ก็แล้วแต่ อันนี้ support กันเฉยๆ นี่ก็แถมหมดนี่เลย ใครบวกราคาได้เท่าไหร่ ใครบวกราคาได้เท่าไหร่ ช่วยคอมเมนต์หน่อย หมายถึงราคาก่อนลดนะครับ บวกได้เท่าไหร่ วิธีให้บวกก็คือ 2 แบตก้อนนี้คิดเป็น Freedom แล้วแบตตัวนี้คิดเป็นราคาปกติ เพราะว่าไม่มีเครื่องมา support Freedom ใครคิดถูกเดี๋ยวผมแถมร่ม ให้ร่ม1คัน ตอบถูกเป็นคนแรก ฝากแชร์ด้วยนะ พี่ไก่ขอร่มหน่อย ขอร่มให้ตามหยิบร่มให้ดูหน่อยว่าให้อันไหน ก็ลองคิดราคาดูว่าทั้งหมดเนี้ยก่อนลดราคาเท่าไหร่ แล้วคอมเมนต์ให้ผมหน่อย วิธีคิดอย่างนี้นะครับ วิธีคิดคือ แบต 5 แอมป์ให้คิดเป็นโปร Freedom 1,790 1,790 แรก แล้วก็อันนี้คิดเป็นราคาปกติ แบต 8 แอมป์ราคาปกติ นี่ราคาปกติ ราคาปกติเท่าไหร่ เดี๋ยวช่วยคอมเมนต์ให้ผมหน่อย ใครคิดถูก ผม ให้ร่ม1คัน ให้คนที่ไลค์และแชร์และคิดถูกนะ นี่1คันให้ไปเลยร่ม
ใหญ่มาก
พี่กางไหมกางโชว์หน่อย กางโชว์ เผื่อให้คนอยากได้ นี่
มันใหญ่จริงๆขนาดของแถมยังใหญ่เลย
ใหญ่ไหม ขอมีโลโก้ไหมนี่โอเค เดี๋ยวใครคิดถูก ช่วยคอมเมนต์หน่อย
กลางเดินได้ทั้งเมียทั้งกิ๊กเลยเนี่ย
ส่วน <laughs> ราคาขายครับ ทั้งหมดเนี้ย 16,888 ฮะ ตกใจไหม ราคานี้คือราคานี้
ราคาเต็ม
ผม
ก่อนจัดโปร
เวลาผมก่อนแกะ demo นะผมแกะเครื่องปกติ แล้วก็เอามายิงให้ลูกค้าดูแล้วผมก็ต้องใช้นะ แล้วชุด demo นี้มันออกมา <laughs> รู้สึกเสียดายไหมเสียดายมาก เพราะว่าผมแกะอันนี้ชุดเดียวแล้วเอามายิงให้ลูกค้าดูยังคุ้มกว่าอีก <laughs> ก็คือถ้าใครได้ชุดนี้ไปคุ้มครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ ผมไม่บอกว่ามีกี่ชุด แต่ว่า คือหมดแล้วหมดเลย ก็เป็นโปรของเดือนกันยา แล้วก็ใครที่เล็งอยู่ก็ ไม่ต้องลังเลเลยสำหรับชุดนี้ ไม่ต้องลังเลอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดใครซื้อหลังไลฟ์สดภายในวันนี้นะ เดี๋ยวผมแถมร่มให้คนซื้อด้วย แถมให้คนซื้อภายในวันนี้นะ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ Milwaukee by Advantech ด้วย เดี๋ยว มีโปรโมชั่นหรือรีวิวใหม่ๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะ เอามานำเสนอ ให้ดู ส่วนคนที่ request มาให้ รีวิวเลเซอร์ ผมขอเลื่อนเป็นพรุ่งนี้ เพราะว่าวันนี้ ฟ้าฝนอากาศมันฝนตกช่างขอเลื่อน เดี๋ยวยังไงผมขอเลื่อนเป็นพรุ่งนี้นะสำหรับ เลเซอร์ อย่าลืมตอบเข้ามานะครับ ชุดนี้ก่อนลดราคาจากโปรฟรีดอมอะ ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวคนที่ทายถูกเป็นคนแรกแล้วแชร์ให้ผมเนี่ย เดี๋ยวผม ส่งร่มให้ฟรีๆเลยไม่มีค่าใช้จ่าย ผมตัดสัญญาณ Wi-Fi Milwaukee by Advantech อยู่อำเภอเมืองปทุมธานีนะครับ อยู่ติดถนนใหญ่เลย เบอร์โทรศัพท์ 086-371-4473 ก็คือคุณมองจากถนนใหญ่เข้าอำเภอเมืองปทุมอ่ะจะเห็นเป็นโลโก้ Milwaukee ชัดเจนเลย เพราะว่าขายแบรนด์เดียวนี่ แล้วก็ จุดสังเกตง่ายๆครับ ริมถนนใหญ่จะติดกับปั๊มแก๊สเบสนี่ เบส อยู่ทางเข้าหลักอำเภอเมืองปทุมเลย ถ้ามาไม่ถูกก็กด Milwaukee by Advantech ก็จะมาถึงหน้าร้านเลยนี่ ก็จะมีจริงๆ ซุ้มตรงนี้ผมจะทำให้เป็นที่ทดลองการใช้เครื่อง แต่พอดีวันนี้ฝนตกขอเก็บหลบฝนก่อน โอเค ก็เดี๋ยวผมดูนะครับว่าใครตอบถูกแล้วก็เดี๋ยว ส่งของรางวัลไปให้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สำหรับการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ